สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ น้องสาวบอกให้มาดูทุเรียนพิเศษ ตูดเป็ดทั้งต้นครับ มาชมกันเลยครับ ก่อนที่จะไปชมผ่านสวนเงาะ ดกมากครับปีนี้ ดกจริง พวงใหญ่ๆนะครับเนี่ยครับพวงหนึ่งก็โลหนึ่งเลยเนี่ย มาดูทุเรียนตูดเป็ดครับ น้องสาวบอกบอกตูดเป็ด ทั้งต้น เออขึ้นลูกครับ แต่เป็นเป็ดหมดเลยนะครับเป็ด เป็ดเป็นแถวครับเป็ด เป็นตูดงอนหมดเลยครับตูดงอน ตูดงอนตูดเป็ดครับ ดูครับ ไม่มีตรงเลยครับ ดูฮะ ไม่มีตรงเลยครับ งอนหมดเลยครับ ดูครับ งอนหมดเลยครับ จะมีตรงที่กับตูดจีบครับตูดแหลม ดูครับ นี่ ตูดเป็ดตูดงอนหมดครับ น้อยลูกครับที่ตรง อันนี้พอตรงบ้าง หนึ่งสองสามตรง อันนี้ก็ ตูดงอนหมดครับ ดูฮะ งอนหมดครับ ขี้งอนนี่ไง นะฮะ ตอนนี้ออกดอก ดอกปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ ก่อนสองสองปีแรกก็ออกช่อสองช่อครับแล้วก็ไม่ไม่ติดลูกร่วงหมดนะครับ อันนี้ออกมาเต็มสตรีมเลยครับ แต่ตูดงอนนี่ครับ ตอนนี้ผ่านการย้ายมาสองรอบนะครับ น้องสาวก็ พอโตหน่อย กดย้าย เฉยเลยย้ายเองเฉยเลยครับ รอดมาได้จริงๆก็จะต้องโตกัน โตมากเพราะชะงักนะครับชะงักช่วงย้าย ดู ทุเรียนในความภูมิใจ ตูดงอนตูดเป็ดทั้งต้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับงอนหมด งอนหมดเลย งอน อยู่ฝั่งโน้นดูอันนี้ตรงนะครับ แต่มาทางด้านนี้งอน แปลกๆดีครับ เขาคัดสรรเขาเองครับเขาเป็นของเขาเองครับ บังคับไม่ได้ครับ เพราะเราปลูกแบบธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ล้วนๆโอ้ย เดินมากไปได้ยุงเยอะครับ ยุงเยอะ โอ้ยเงาะตัวนี้ก็ดกครับ เงาะดกครับปีนี้ครับ สุดยอดครับ โอเคครับผมคลิปนี้สั้นๆครับ น้องเต๋าให้ไปดูทุเรียนตูดเป็ดครับ ขอบคุณสวัสดีครับ